สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะเรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนเมษายนนี้กันนะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะ สำหรับนะคะ ชาวกรกฎเดือนนี้นะ คุณโดดเด่นมากเรื่องของคนช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีคนช่วยเหลือหรือคนที่ร่วมงานกันอะไรกันเนี่ย ต้องระวังมากๆเลยนะ เพราะว่ามินโดดเด่นมากว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ และต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์มากๆ มีเกณฑ์ที่จะส่งผลเสียหายค่อนข้างรุนแรงได้เลยด้วยนะคะนะและยิ่งนะคะเป็นคนใกล้ชิดคนสนิทที่ลักษณะเป็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่ายิ่งต้องระวังมากๆนะเสียหายชนิดที่แบบปวดหัวเครียดกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแบบดีที่สุดหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหากับใครใครในทุกกรณีนะคะนะไม่ว่าจะโตกว่าหรือระดับเท่ากันก็หลีกเลี่ยงมากถึงมากที่สุดนะระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์เนี่ยเป็นเหตุและเสียหายรุนแรงด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังมากๆเลย เรื่องของตัวงานนะคะ จริงๆงานของคุณในปีนี้เดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าโอเค การงาน อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบต้องใช้ไอเดียใช้ความคิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีความเครียดนะคะเนี่ยมีความคิดต้องใช้ความคิดเยอะเครียดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าตั้งใจทำแล้วเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จดี จริงๆอ่ะเพื่อนๆในรูปที่ร่วมในองค์กรหรือธุรกิจดีนะ เพียงแต่ให้ระวังใครบางคน ซึ่งบุคคลที่ควรระวังน่าจะเป็นคนธาตุลม ก็คือชาวราศีกุมเมถุนตุลคนเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่มีปัญหารุนแรงและเสียหายได้นะคะ ซึ่งจริงๆมองว่าเขาเป็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าคุณด้วย เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องงานที่บอกตั้งใจทำอะไรทำตั้งใจทำแล้วอะไรแล้วอ่ะมันก็จะออกมาดีเองนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ การเงินช่วงเดือนนี้ก็ต้องกอดเงินไว้แน่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคุณมี plan มีความคิดเดี๋ยวจะใช้เงินเยอะมากเลย เดี๋ยวจะมาเครียดแล้วก็ปวดหัวที่หลังด้วยนะคะ ระวังมีปัญหากับหุ้นส่วน ผู้ติดต่อคนดีลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเหมือนกัน อาจจะเข้าใจผิดไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองคิดกันไปเองว่านู่นนี่นั่น โดยที่ไม่ได้แบบตกลงหรือคุยกันชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องเงินทองทำสัญญาทำข้อตกลงชัดเจนไปเลยที่มันมีหลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยจะได้มีหลักฐานมาอ้างอิงกันได้อะไรได้ จะได้มาไม่มาทะเลาะกันเสียความรู้สึกกันในภายหลังนะคะ ส่วนเรื่องของความรักของคนโสด คนโสดโดดเด่น นะคะว่าคุณมีคู่มีคนรักได้นะ เดือนนี้นะคะ โอเคนะคุณมีเกณฑ์ที่นะคะอาจจะมีคนที่โอเคคุยกันเข้าใจกันนะคะตกลงกันได้แต่ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นจากไม่ค่อยดีหรอกเริ่มต้นจากอารมณ์ประมาณคู่กัดอะมาเป็นคู่รักอย่างนั้นเลยมีปัญหากันบ่อยทะเลาะกันบ่อยไม่เข้าใจแต่สุดท้ายกลับลงตัวแล้วก็ได้เป็นคู่กันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะเหมือนตอนแรกก็ไม่ได้ชอบเบื่อหน่ายมีปัญหาเยอะแต่สุดท้ายอะจะกลับมาเข้าใจกันอะไรกันได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะเป็นคนที่เขาเรียกหน้าที่การงานดีด้วยเนาะคนนี้หน้าที่การงานดีนะคะฐานะก็ถือว่าดีด้วยนะส่วนความรักของคนที่มีคู่ต้องระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์มากมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีปากเสียงถึงขั้นรุนแรงได้นะต้องระวังอย่าให้ถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือใดๆแค่คำพูดก็แย่แล้วอะค่ะและอย่านำปัญหาที่มาจากคนอื่นนะมาคิดมากมากังวลแล้วก็เอามาเป็นเหตุให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับคนรักด้วยพยายามระวังคำพูดระวังการกระทำและพยายามที่จะเข้าใจและให้อภัยกันให้มากๆเลยนะคะเดือนนี้นะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลังนะคะอาจจะมีนะอาการปวดหลังเจ็บหลังเจ็บเอวอะไรพวกนี้ได้ระวังเรื่องของนะคะหลังบ่าไหล่นะคะเรื่องหัวใจความดันนะแต่ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะคะ โอเคไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรคุณนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรไพ่บอกว่าโอเค บางเรื่องบางอย่างที่คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้คุณควรใช้คนกลางเนาะเข้ามาช่วยคิดช่วยตัดสินใจขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไพ่ชัดมากจริงๆนะดูสิไพ่คำพูดแบบไพ่หลุมฝังศพเลยอะคือคำพูดคุณอะต้องระวังมากจริงๆอะคำพูดมันจะทำให้คุณเสียหายอะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คำพูดหรือการแสดงออกส่งผลทำให้คุณเสียหายได้คุณจะมาเสียใจที่หลังว่าไม่น่าทำแบบนั้นเลยไม่น่าพูดแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่จะพูดจะแสดงออกอะไรเก็บความรู้สึกไว้ดีที่สุดการนิ่งเงียบหรือพูดให้น้อยที่สุดหรือไม่พูดเลยน่าจะดีที่สุดสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะโอเคค่ะลืมเรื่องของโชคลาภไปนิดนึงนะโชคลาภของคุณโดดเด่นไหมนะคะในช่วงเดือนนี้ว้าวมี10เหรียญนะจริงๆโชคลาภมีนะคะมีแบบก้อนใหญ่ได้ด้วยนะใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนในครอบครัวได้แต่ว่านะมันเป็นเหมือนทุกขลาภนิดนึงเหมือนจะได้ก้อนใหญ่แต่สุดท้ายได้มาเหลือแค่นิดเดียว <laughs> อย่างเช่นได้ลาภได้โชคก้อนใหญ่มาถูกแบ่งให้คนนั้นแบ่งสรรปันส่วนนู่นนี่นั่นแล้วเหลืออยู่ไม่มากนะคะโอ้ต้องระวังนิดหนึ่งส่วนบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกเพิ่มเติมไพ่ยังคงพูดเหมือนเดิม The Devil นำมาซึ่ง10ดาบคุณต้องเป็นไพ่พระเท่านั้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้สำคัญและโดดเด่นที่สุดคือเรื่องของอารมณ์ที่จะนำมาซึ่งความเสียหายขอให้ใจเย็นและมีสติเหนือ The Devil นะคะคุณจะผ่านเนาะเกณฑ์ที่จะมีปัญหาใดๆนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดแล้วก็กังวลใจในภายหลังด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการทำบุญเสริมดวงค่ะ การทำบุญเสริมดวงอยากให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องใดคะ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับ <coughs> จริงๆขอให้คุณไหว้นะคะ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ 1 พระประธานที่บ้าน 2 ก็คือพระในบ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณพระในบ้านนะคะ ดูแลท่านให้อยู่ดีมีความสุข ไหว้นะคะ พระประธานสักการะพระประธานที่มีในบ้านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคุณ แค่นี้เลยก็พอแล้ว ขอให้ท่านนะคะ คุ้มครอง ขอให้เราใจเย็นนะคะ ขอให้เรามีสติในการทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในเดือนนี้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังคลิปนี้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นแก้ไขไม่ได้ใดๆ แอด Line มาปรึกษาได้นะคะ ที่ Line @kungchae ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย